Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับตอนนี้เรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนครับ อัปเดตหนังใหม่ที่เข้าฉายสัปดาห์นี้นะครับ พบกับการกลับมาของเม่นสายฟ้าที่ดัดแปลงมาจากวิดีโอเกมที่โด่งดังไปทั่วโลก ซึ่งมาพร้อมกับการผจญภัยสุดมันใน Sonic the Hedgehog 2 ภาคนี้เนี่ยมี 2 ตัวละครใหม่ก็คือ Tails แล้วก็ Knuckles นั่นเองนะครับ เป็นเรื่องราวหลังจากที่โซนิกย้ายมาลงหลักปักฐานที่กรีนฮิลร่วมกับทอมเพื่อนซี้ ซึ่งโซนิกเนี่ยก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองครับ ว่าเขาเนี่ยคือฮีโร่ที่แท้จริง การทดสอบเริ่มต้นขึ้นเมื่อด็อกเตอร์โรบอตนิกนะครับกลับมาพร้อมกับพันธมิตรใหม่อย่างนักเกิลส์พวกเขากลับมาเพื่อตามหามรกตที่มีพลังในการทำลายโลกครับโซนิกร่วมทีมกับเทลส์โดยออกเดินทางท่องโลกเพื่อตามหามรกตให้เจอ ก่อนที่มันจะไปตกอยู่ในมือของกลุ่มวายร้ายครับ แฟนๆ ก็เตรียมสนุกไปกับพวกเขาได้แล้วนะครับ เข้าฉายแล้วในโรงภาพยนตร์ครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีได้ใหม่ในครั้งต่อไป ส่วนตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.